เห็ดแดงนะจ๊ะ กำลังขึ้นใหม่ๆเนาะ กำลังขึ้นใหม่ๆเด้อพี่น้อง ตอนนี้ก็รอบบ่ายแล้วจ้ะ ขากลับเห็ดพ่อเห็ดหลายอยู่จ้ะ ตอนมาไม่จีจีเนาะ ตอนมาเริ่มตอนกลับมาเริ่มบานพี่น้องตอนเดินกลับ กำลังขึ้นใหม่ๆนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ ค่ะพี่น้องเราก็ต่อ อี พี สองกันเลยค่ะเรามาลุ้นนำกันต่อค่ะพี่น้องว่าเขาสิมานสิมานบ่ค่ะพี่น้อง อี พี สองค่ะจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวลินดาในเด้อจ้าค่ะจังใดก็ไปลุ้นนำกันต่อเลยค่ะ ต่อ อี พี สองเลยจ้ะ นี่ก็ใส่ถุงค่ะพี่น้อง ดอกใหญ่ๆเลยพี่น้อง ดอกแรกแหกหมานของเราเด้อจ้ะ อันนี้ก็ต่อ อี พี สองค่ะพี่น้อง ว้าพี่น้องดอกงามอีหลี เห็ดแดงดอกจุ่มๆเลยจ้ะ เห็ดนาเหล่เลยจ้ะ อุ้ยดอกนี้เริ่มเน่าแล้วพี่น้อง ดอกนี้เอาบ่ได้เลยจ้ะ ดอกกำลังงามๆเลยจ้ะ ดอกนี้กำลังงามเลยพี่น้อง ดอกหน้าเขียว ดอกหน้าเหล่ ดอกเห็ดแดงเลยจ้ะ พออีกได้จ้ะพี่น้อง กำลังขึ้นก็มีแล้วจ้ะ ป้าพี่น้อง บานเบิดเอาบ่ทันค่ะเนี่ย มาบ่ทันเด้อบานเบิดเลยจ้ะ เอาเบิดเนาะ มันก็แม่นเลยจ้ะ แป้งเลยจ้ะ กำลังเริ่มบานเลยจ้ะพี่น้อง กำลังขึ้นก็มีเด้อพี่น้อง หน่อยอยู่นะจ้ะ หน้าขาว นี่ก็แป้งหลายหลายพี่น้อง กำลังขึ้นใหม่ๆเด้อพี่น้อง ที่เขาแป้งด้วยจ้ะ ปีหนึ่งก็แซ่บเด้อพี่น้อง กินกับตำมะฮุ่งว่าจะตอนเที่ยง แซ่บเด้อพี่น้อง นั่นแหละจ้ะ ขอเห็นหน้าเหล่นะจ๊ะ เห็ดแดงนะจ๊ะ จ้า นั่นแหละนะจ๊ะ ขอเห็ดข้าวแป้งนะจ๊ะ แล้วเป็นจุ่ม ขอเห็ดแดงนะจ๊ะ
อ๋อเป็นแบบคนค่ะพี่
ขอเห็ดแดงนะจ๊ะ
ขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีค่ะ
เห็ดข้าวแป้งนะจ๊ะ หอมงามเลยพี่น้อง เริ่มบานแล้วนะจ๊ะแต่ว่าก็ยังงามเลยจ้ะ งามเลยพี่น้อง วันนี้ได้เมื่อไว้นะวันนี้เนาะไปหาเห็ดวันนี้ เห็ดหลาย วันนี้พ่อหลายอยู่พี่น้องวันนี้ คนหลายแต่ก็เห็ดกับ หลายพอสมควรค่ะมันนี้ มันจะดอกงามพี่น้อง ตั้งแต่เมื่อไวมันกำลัง <laughs> ตุ่มขึ้นก็ขึ้นตุ่มบานกับบานเด้อพี่น้อง ขากลับเห็ดพ่อเห็ดหลายอยู่จ้ะ ตอนมาไม่จีจีเนาะ ตอนมาเริ่มตอนกลับมาเริ่มบานพี่น้องตอนเดินกลับ เห็ดแดงนะจ๊ะ ตอนตอนเห็ดพี่น้องมาเนี่ย พี่น้อง เห็ดแดงนะงามเลย กำลังขึ้นใหม่ๆเลยจ้ะ กับแปลงนะจ๊ะกำลังบาน ก็มีแหละพี่น้องหนึ่งแซ่บจ้ะ
โอ้ยเฮ็ดสวยงามแท้ เฮ็ดงามแท้
อืมงามไม่ดีเลยเนาะกำลังขึ้นใหม่ๆเนาะ กำลังขึ้นใหม่ๆเด้อพี่น้อง ตอนนี้ก็รอบบ่ายแล้วจ้ะ พี่น้องมานะ ดอกงามเลย เห็ดนาเลด้วยจ้ะ ขอเห็ดแดงด้วยจ้ะ ผม นี่กับแมนเนอร์จ้ะ อยู่ข้างๆกันเลยจ้ะพี่น้อง เห็ดแดงกำลังขึ้นเลยพี่น้อง ตอนนี้สามีดาก็เดินทางกลับเด้อค่ะ หาไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง กำลังขึ้นพี่น้อง กำลังขึ้นใหม่ๆนะจ๊ะ พออยู่บ่ เห็ดแดงก็ร่างขึ้นเลยพี่น้อง ขอให้ถึงเลยค่ะ นะพี่น้อง ดอกงามอีดี กำลังขึ้นใหม่ๆเลยจ้ะ ค่ะพี่น้องตอนนี้ก็เดินทางออกจากป่าด้วยจ้ะวันนี้สาวลินดากับจะกลับบ้านแล้วเด้อค่ะพี่น้องวันนี้ก็ได้เฮ็ดทุกคนเนาะค่ะวันนี้ไผมาซามาเร็วก็ได้เบิดเนาะ
ได้ทุกคนค่ะ
จนหล่นตาค่ะวันนี้
เฮ็ดกะหลายคนกะหลายแต่กะมานทุกผู้ทุกคนเด้อจ้ะทั้งหล่นทั้งเฮียเนาะมื้อนี้นะ
จ้ะ นี่จะเฮ็ดแดงค่ะพี่น้องวันนี้หลายวันนี้
อืมส่วนหลาย
จ้ะส่วนคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อค่ะ แต่ก็ช่องอีสานพาลุยรู้ทุกไม้ค่ะพี่น้องมานำกันสองช่องเนาะค่ะวันนี้
ค่ะ อันนี้ของสานิดเด้อจ้ะสองตานี่ของลินดากับหนึ่งถุงค่ะได้หลายอยู่
ค่ะ นี่ค่ะ หลายๆพอสมควรค่ะ
ผู้เดียวก็ได้ อ่ะ
ค่ะส่วนคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ